สวัสดีครับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง FINO One นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาฆ่าบอสเป็ดนะครับ ใช่ไหมเตะ
ใช่มันเกิดแล้ว
บอสใหม่นะครับ ในอัปเดตนี้มีผลตื่นสองผลผลไฟผลสายฟ้านะ แล้วก็มีดาบใหม่ดาบโซโลสามดาบนะ บอสใหม่ก็คือบอสเป็ดนี่นะเนี่ย ไม่ได้ตัดต่อใดๆเลยเพราะกูตัดต่อไม่เป็นนะ
ฮะ
มา แล้วก็มาเริ่มฆ่ากันเลย ตื้อดึง
อ่าได้อยู่เกมมองอยู่เกมมอง
อยู่เกมอ คาซิโนอาซึมิ
หยุด หยุด หยุดดีกว่าไปตบบอสกัน อ่าอิงดียตา
มัน damage เป็นแสนนะอิง
ขนาดว่าเรายังไม่รอดอ่ะ
ไม่รอดตรงไหนเรานี่รอด เราคือลูกศิษย์ปรมาจารย์กังฟู
อืมกับฟูงง
<laughs> เพราะว่าเขาฝึกมาจากเดกูยังไงล่ะ
อ๋อแสดงว่าเดกุให้ ก็คือเดกุให้ฟิโน่กินผมหนึ่งเส้นใช่ไหม
ใช่ ก็เลยใช้พลังวันฟอร์โอได้
อ่าเขาไม่ตายล่ะ
แล้วเราก็จะมา หลังจากเราฆ่าเป็ดตัวนี้ได้แล้วเราก็จะ มาดูว่าเราได้สมุดไหมท่าน เดี๋ยว อ่า โดนเป็ดกระโดด เอกกระทืบตาย
ถ้าเกิดเราได้สมุดเราก็จะทำผลตื่นกัน
จะให้ ถ้าได้ ถ้าได้กันสามคนแต่อิงใช้ผลมังกรนี่
ไมาเขาไม่ผลไฟอยู่
เออ เฮ้ยเสียบหัว ตึก เออ คือคู่ที่เลย รู้แล้วทำไมไม่แรงลืมเปิดฮาคิ
เออ อะไรที่ สังเกตใช้กับมันอยู่ว่าใช่บอสทุกตัวใช้
ฮาคิราชัน
ตบม่านตบม่าน
แทงหลัง ฉึก
อ้าอย่ากระโดดถ้าจะเออ
ฉึก เตะ หยุด หยุดการกระทำฉลาดถึงจะ เฮ้ย เตะแป๊บเดียวเลือดมันจะพังแล้วเนี่ย เลือดมันจะหายไปแล้ว แล้วบอสตัวนี้ก็
บอสได้ตั้งห้าสิบล้านน่ะ ใช่ไหมใช่ไหม
โบะ มั้ง
ห้าสิบล้านต้องไม่รู้เราไปตีกันก่อนใช่ไหมพวกเรา
ใช่ แต่ที่ลื้อเลือดเยอะชิบหายเลยว่า
ดาเมจกูแดงเลยว้าว
เอ็งนี่เป็นบอสรองจากเคียวเลย อ้าว ลืมไปบอกอย่างหนึ่งเคียวไม่มี เคียวหาไม่ได้แล้วนะพี่น้องนะ
เคียวมันเหนื่อยแล้ว
เคียวมันเหนื่อยแล้ว
ก็อย่างเช่นตอนเปิดคลิปตรงนั้นนะครับ
ใช่ เพราะมันเหนื่อยแล้วมันโดนฆ่าแบบ ฮือผลิต โดนฆ่าบ่อยเกิน ร้องไห้งอแง เดินไปเดินมา บอกว่ากูไม่ไหวแล้ว
มันจะตายแล้วพี่โด จะตายแล้ว
มันตายแล้ว
เย้ ไม่ได้
ไม่ได้สมุดเลย
อะไรเลย ได้เงินห้าสิบล้าน
เพราะ อ้าว หนึ่งร้อยล้าน ตอนนี้ ตอนนี้ผม
ไม่เรามีหนึ่งร้อยล้านแล้วโอ้
โอ้โห
ตอนนี้ผมมีแปดแปดล้านแล้ว
โอนให้พี่ สอง สอง สองสองร้อยสองร้อยห้า
เฮ้ยไปขอเงินเขาไหม
สองร้อยห้าสิบล้านพอ แค่แค่นี้พอเอาไปซื้อดาบโซโล
จะเอาไปทำอะไร
ได้ปวด
โอนหนึ่ง
โอเค เอาชื่อพี่ใส่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน
เด็ดเด็ดเด็ด
โอนมันนี่ โอนเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวผมก็จะไปพาทุกคนไปซื้อนะ ไปซื้อแต่จะมาด้วยไหม
อ๋อไปด้วยไปด้วย
มาเดี๋ยวขับ เดี๋ยวซื้อเรือเป็ดแป๊บหนึ่ง ก็รวยอะครับน้องๆ
เดี๋ยวเรือปลาเขา
<laughs> เรือเป็ดอะครับน้องๆอิงจะไปด้วยไหมอิงนั่ง
ไม่ไม่ต้องไป
มานี่
อ้า
<laughs> มานั่งซะเตะ
มานี่
ไม่เอาเรือไปแล้วกัน
เดี๋ยว
โอเคผมก็
เยี่ยมไม่ได้
โอเค เดี๋ยวผมพาเต้ไปก่อนนะครับ
งั้นไปกัน
ไปกันระหว่างนี้ก็ เออแหลก นั่นไงเกาะที่มีดาบที่มีดาบโซโลขายนะใช่ไหมเต้
ใช่แล้ว
มันจะซ่อนมันจะซ่อนอยู่หลังเกาะ
ไปไหน อ๋อนั่นไง
ซึ่งผมไม่ได้ใช้ผลมังกรแล้วนะน้องๆเฮ้ย
โอเคเรามาถึงแล้วอ้าชิต
นี่นะ มานะ มาหน้าเกาะแล้วก็เดินอ้อมมาหลังเกาะนะ แล้วก็เดินแกปโปะขึ้นมา แกปโปะซื้อที่นี่นะ มันจะมีนุ่มขายอยู่ นี่นี่ มันนี่นี่นะเดี๋ยวจะเจอละ เจอละ นี่นี่นี่เจอละเนี่ยแต่ใช่ไหมเต้ เต้มานี่เลย
มันมัน
นี่อยู่นี่ ที่ซื้ออยู่เนี่ย
โอเคโอเค
นี่ที่ซื้อนะ ราคาก็โอ้ แพงจัดจัดเลยเต้ดูราคาดิ ซื้อเลย อื้อเงินหายไปกับตา
งั้นพี่ขออีกหน่อยนะ
โอ้ เออ
ไหนอะ
นี่โคตรเท่เลย ดู
ที่ตรงไหน
ฮะ
ที่ตรงไหน
มึงไม่ต้องซื้อหรอกตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอเพราะพี่เพิ่งขออิงไปนิดหน่อยเอง
ที่ตรงไหน
โอเคงั้นเรามารีวิวหัวสายฟ้าแบบ easy
<laughs> เฮ้ย
มา skill หนึ่งนะ
ที่ตรงไหน
เฮ้ย skill E อะไรไม่รู้ผมไม่รู้
โน่ที่ตรงไหน
นี่อยู่นี่ พี่อยู่นี่
แล้วก็ skill R
มาตรงนี้
โว้ปล่อยสายฟ้าคล้ายๆอิเล็กโต
นี่เลยเตะเอ้ยนี่เลยอิง อยู่นี่
มาแล้วก็ตัวที
โอเคเลยค่ะโคตรเพลง มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะ
ตัวเอสทุกคนน่าจะรู้เดี๋ยวข้าขอรีวิวผลสายฟ้าให้เสร็จก่อนเจ้ารีวิวอะไร
ดาบ ดาบสามดาบ
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยรีวิว
โอเค
ขอรีวิวก่อนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ
ตีคล้ายๆเซเบอร์เลย
ว่าเหรอ
เนี่ย damage damage เท่าเซเบอร์เลยตอนที่ยังไม่เปิดฮาคิอะตอนเปิดฮาคิก็แสนหนึ่งเหมือนเซเบอร์เลย ทุกอย่างเหมือนเซเบอร์หมดเลยยกเว้น skill นะ นี่
และยกเว้นราคาด้วย
ใช่ ราคาถูกกว่า นี่นะทุกคน ไอ้เปรตส่งอะไรมานักหนาแชท Messenger เนี่ยเดี๋ยวกูออกจากกลุ่มเลยไอ้เปรต มา เดี๋ยวผมไปรีวิวกับบอสนะ เอ่อบอสตัวไหนดีอะบอสนี่เลย
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยบอสไหนอยากดูอยากดู
เดี๋ยวกูออกจากกลุ่มเลยดีไหมเนี่ยแม่งทักมาตลอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใช้ skill ใส่
อิงอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่บินอยู่ที่ด้วย
นี่นะ skill นี่คือตีเท่านี้นะ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อน จุดจุดจุดครับ
และนี่ก็คือ skill E นะ ตั้งท่า โคตรเท่เลยเต้
โว้
อ๋อ <laughs> ดู skill R นะทุกคน skill R เป็นพายุ พายุ เออต้องไปหาบอสที่เลือดเยอะกว่านี้แล้วเตะ
ไม่นอกจากเขาแบ่งออกเป็นสองคลิปอะเพราะอะไรรู้ป่ะ
แบ่งออกเป็นสองคลิปไง
คลิปมันจบพอดี
เออ Jesus Christ
เออเลือดเป็นน้อย
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวผมไปรีวิวดาบยูรุเอ้ยดาบดาบสามดาบนะ
ตัดต่อก่อนแล้วกันเออ
<laughs> เตะ
นาย
ผลสายฟ้าเดินทางก็เร็วนะ เร็วอยู่ในจะ
เร็วกว่าพลเซง
โอเค นะ อีงูเข้ามาทำไม ตาย นี่ นี่นะ skill แรก ตั้งท่า เออ damage แสนสองโอ้ โคตรเท่เลย มา อิงอย่าฆ่า พี่ยังไม่ได้ดู skill มาเลย skill R damage ทีละ หมื่นหมื่นเก้ารัวๆนะ ดีนะ โอเค อิงเชิญฆ่ามันเลย
ตั้งค่ะเป็น
skill T ไม่มี skill F ไม่มี กาก เอ้ย ไม่กาก เท่ โอเค
เดี๋ยวก็วิ่งหนีก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอิง
ฮะ
มา มาที่กอพี่ก่อน
ตอนไหน อ๋อไม่ได้ บอกกลับไปเลย นึกว่าเจ๊
นี่มาหาพี่แป๊บหนึ่ง โอเค อิง มีอะไรสะพาย
หน้าจอมืดเลย
<laughs> โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวพี่อะไรอิง
ไม่ใช่
แล้วผมก็จะมารีวิวผลนะ ผลอะไรก็มาดูเลย ผลแรกผลบาเลียนะ
แรกผมเตะ
มากินกันเลย ผลบาเลีย
ผมเตะ
มาดู skill แรกนะ เดี๋ยวผมไปลองกับบอสใหม่
อร่อยมาก
เอ้ยบอสเก่า เอ๊ะ ทำไม ทำไมใช้ skill บินไม่ได้ล่ะ โอ้ ทำไมช้าจังวะ บนได มา
ไม่มีอะไรหรอก
โอเค มาดู skill แรกนะครับ skill แรกผลัก barrier ออกไป ทำไมมันผลักด้านบน
นะครับ
skill R ล็อกศัตรู เอ้า เอ้ย โคตรเท่เลย skill T ระเบิดแน่นอน นี่ว่าละ skill E เอ้ย skill F
I show my child. I like you catchy.
อ้าว
หนึ่งแบบ
บนได เอ้ย บนไดโคตรเท่เลยพี่น้อง เดี๋ยวขอจัดการนี่โดยดาบโง่อือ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 
ให้น้องช่วยไหม
ไม่ พี่ใช้ผลบาเลียโคตรเท่อยู่แล้ว เท่อยู่แล้ว ตาย เออ อา อา ช่วยด้วย
อะไร
โอเคมันแต่ละ โอเค สำหรับผลบาเรียก็มีแค่นี้นะ ต่อไปเป็นผลพระ ผลพระ ผลพระก็ลักษณะประมาณนี้นะ นี่โคตรเท่ กินเลย อร่อย skill E skill E ไม่มี skill F แปลงร่าง โอ้โห โคตรเท่เลย
ก็จะตัวใหญ่มากจริงแล้วก็ตัวกี่เหรียญ
จัด R แล้วฟอ้าวฟันไม่โดนด้วยอ้าวอ้าวเตะ ใช้ skill ไม่โดนเหรอ
โว้นายหล่อเท่
โอ้ ทำไมวะ โอเค มัน lag นี่เองรู้แล้วทำไม stream เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย พระถือเคียว
ไหน
เตะ <laughs> เคียวมันเล็กมากเลยทุกคน ดู skill เคียวนะ
ใส่โคตรเล็ก
นี่ ก็ใช้ skill โดนนะ เดี๋ยวดูก่อน ตีจาก ตีจากด้านบน อ๋อ มันเปลือง stamina ด้วย อ๋อ เข้าใจละ การแปลงร่างเปลือง stamina ด้วย เข้าใจละทุกคน เดี๋ยว reset ตัว
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจก็ไปตายไป <laughs> แต่ก็ขอบคุณอิงที่ได้ที่โอนเงินมาให้นะ จะได้ซื้อแล้วมารีวิวได้ดีมาก
ลิงกินได้ดีมาก
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาเงินไปทำบ้าเหรอ
<laughs> skill F แปลงร่าง skill T T ไม่มี R R กระทืบ E ต่อย ก็ดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แต่มันไม่เพิ่มเลือดว่ะ แต่มัน skill ช้ามากเลยอ่ะ โอ้ ผลนี้นะ มาเดี๋ยวผมลองใช้สามดาบในร่างนี้ดู เฮ้ย โคตรเท่ เฮ้ยเต้ เท่จัดเลย เดี๋ยวดูในปากก่อนว่า สามดาบอยู่ไหน หรือสามดาบอยู่ในตัววะ นี่สามดาบอยู่ในสมอง ดู skill โคตรเท่ เออ เท่จัดเลย คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำผลตื่นเดี๋ยวผมก็จะมา
สลัดไม่ต้องบอก
ถ้าผมได้ผลตื่นผมก็จะเอามาทำนะ คลิปนะ น้องๆ น้องๆ จบแล้วนะน้องๆ